สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีสูตรเค้กketoง่ายๆมาฝากค่ะ สูตรนี้นะคะ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มแล้วก็ละมุนในปากมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ไม่ใส่เนยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ประมาณ 2 ฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว ส่วนน้ำมันมะพร้าวที่ใช้เนี่ยก็เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะนำไปอุ่นในไมโครเวฟเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พักให้เย็นสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ใครจะใช้นมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้ แต่เป้คิดว่าหวานพอดีแล้วนะคะ ยี่ห้อน้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็เป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็จะใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงฟู แล้วก็ตามด้วยผงอบเชยนะคะ แล้วก็เกลือชมพูอีกเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้นะคะ เป้ไม่แนะนำให้เพิ่มของเหลวนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวเค้กเนี่ยก็จะเละเกินไปนะคะหลังจากทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆควรจะได้ texture ประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวไปกว่านี้แล้วก็ไม่แห้งไปกว่านี้ด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามพลาดไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทาน้ำมันหรือว่ารองด้วยกระดาษไขเนี่ยตัวเค้กจะติดพิมพ์มากๆเลยนะคะ สูตรนี้ตัวเค้กจะติดพิมพ์ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทาน้ำมันให้รอบๆเลยนะคะ ส่วนน้ำมันที่ใช้เป้ก็ใช้เป็นน้ำมันอะโวคาโดค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ 350 นะคะ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบแต่ละบ้านเนาะ จากนั้นเราก็จะได้เค้กหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำออกจากพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็พักต่อบนตะแกรงให้เย็นเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาทำช็อกโกแลตซอสกันค่ะ วันนี้นะคะเป้จะใช้ช็อกโกแลตแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ส่วนช็อกโกแลตที่ใช้ก็เป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้เนี่ยก็สามารถใช้ดาร์กช็อกโกแลตได้นะคะ นำไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ให้ลดไฟลงประมาณให้เหลือประมาณ 70% นะคะ ไม่งั้นตัวช็อกโกแลตจะไหม้ได้ง่ายนะคะ ก็ไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีถึง 1 นาที 30 วินาทีนะคะ จนกว่าจะละลายแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำลงไปราดบนเค้กเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแต่งหน้าเค้กด้วยเมล็ดอัลมอนด์สับหยาบนะคะ เพื่อนๆสามารถแต่งหน้าเค้กด้วยอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีนะ เป้ไม่อยากให้ออกไปซื้อของอะไรที่แบบเพิ่มเติมมากมายนะคะ เราก็พยายามใช้วัตถุดิบที่เรามีที่บ้านเนาะ ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์เอาค่ะ นะคะ เท่านี้เราก็ได้เค้กketoง่ายๆเอาไว้ทานแล้วนะคะ เค้กที่ไม่มีแป้งขาวค่ะ ก็ถึงจะเป็นขนมคลีนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆจำกัดปริมาณในการรับประทานด้วยนะคะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ คือสูตรนี้เป้แนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวเค้กเขานุ่มละมุนแล้วก็ละลายในปากเลยค่ะ ใครจะตัดชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่เป้ก็ตัดชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆข้างในตัวเค้กก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู texture กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูความฟูของเขานะคะเพื่อนๆ แล้วก็หอมกลิ่นวานิลามากค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ทานขนมคลีนนะคะ เอาไว้ทำขนมกันเวลาว่างเนาะ วันนี้เป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ